สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง แม่ท้องแก่คลอดลูกเองคาบ้านกลางดึก ญาติงง เพิ่งรู้ตอนเช้า โชคดีแม่ปลอดภัย วันที่ สอง เมษายน หกหก ครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามูลนิธิใต้เต็กตึง อำเภอทุ่งใหญ่ ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือแม่ท้องแก่คลอดลูกภายในบ้านครับ พื้นที่หมู่สี่ ตำบลกุแหละ อำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ถึงที่เกิดเหตุพบหญิงสาวรายหนึ่ง ยืนรอเจ้าหน้าที่อยู่สอบถาม จึงทราบว่าเป็นแม่ที่คลอดลูกที่บ้านเมื่อคืนนี้ ทราบชื่อนางสาวจันราตรี ดาเหล็ก อายุ สามสิบห้า ปี บ้านเลขที่ สามสิบทับหนึ่ง หมู่สี่ ตำบลกุแหละ อำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ตามตัวมีคราบเลือดและอุจจาระเด็กเต็มไปหมด เจ้าหน้าที่จึงรีบให้แม่พาเด็กไปทันทีครับ ซึ่งเด็กทารกนอนอยู่ในห้อง เจ้าหน้าที่จึงต้องใช้สำลีทำความสะอาดเช็คสภาพร่างกายทารก ปรากฏว่าเป็นทารกเพศหญิงแข็งแรงดี เนื้อตัวไม่ซีด ส่งเสียงร้องปกติ แต่แม่ตัดสายสะดือเองจึงทำให้สายสะดือสั้นและมัดไม่ได้ ส่วนแม่ได้เอารกออกมาและเรียบร้อย เจ้าหน้าที่ต้องกับโล่งใจที่ปลอดภัยทั้งแม่และลูกครับ จึงนำตัวทั้งคู่ส่งโรงพยาบาลทันที พร้อมกับทารกน้อยและลูกสาววัยสองขวบที่อยู่ด้วยกัน สอบถามนางสาวจันราตรีระบุว่าเมื่อคืนเวลาประมาณห้าทุ่ม ตนอยู่บ้านกับลูกสาวคนเล็ก อยู่ดีๆรู้สึกปวดท้องแปลกๆ ตอนแรกนึกว่าจะเข้าห้องน้ำ ไม่คิดว่าจะคลอด พอเห็นท่าไม่ดีตนก็เลยพยายามเรียกข้างบ้าน แต่ไม่มีใครได้ยินเพราะดึกแล้ว จนสุดท้ายคลอดเองตัดเอง ลูกที่เพิ่งคลอดเนี่ยเป็นลูกคนที่สอง จึงพอจะรับมือได้ ตนไม่มีมือถือ ส่วนสามีออกไปทำงาน จนรุ่งเช้าญาติมาที่บ้าน จึงให้ญาติโทรขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ครับ ถึงโรงพยาบาลทุ่งใหญ่ เจ้าหน้าที่ก็รีบมารับตัวทารกและแม่ทันที ซึ่งพยาบาลก็อนุญาตให้แม่พาลูกสาววัยสองขวบเข้าไปด้วย ท่ามกลางกู้ภัยและชาวบ้านที่แวะเยียนมายนโฉมทารกครับ ด้วยความเอ็นดู เชื่อเป็นเด็กมีบุญ เพราะคลอดง่ายและไม่ทำร้ายแม่ให้เจ็บปวด ขอไม่พลาดครับ เล็งบ้านเลขที่ สามสิบทับหนึ่ง อายุแม่ สามสิบห้า ปี ป้ายทะเบียนรถกู้ภัย สี่สี่แปดเจ็ด รวมถึงน้ำหนักทารก ข่าวโดย มุมข่าวครับ ขอบคุณข่าวจากมุมข่าวครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้เราให้ทำคลิปใหม่ต่อไปครับ ขอบคุณครับ